สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เราพาทุกท่านนะครับมารีวิวอาหารร้านบ้านครัวนะครับ ซึ่งร้านอาหารแห่งนี้นะครับอยู่ในหาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารฮาลาลด้วยนะครับบรรยากาศชิลๆนั่งสบายนะครับแล้วก็มีเมนูอาหารหลากหลายที่ให้เราได้เลือกกินได้เลือกชิมนะครับบรรยากาศร้านดีมากครับเป็นห้องแอร์นะครับปิดแล้วก็ ฟังเพลงสบายๆนะครับ
อาหารอร่อยนะครับ
เราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างมาเร็วตามผมมา
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my Yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with no one but me, Yeah. Baby. Come on. To my thick chicks down in Texas, all the way to New Orleans where the girls cook catfish. And in LA, every chick's an actress. Hollywood status with the shaded glasses. To Detroit, yeah, the place that I rest, where the ladies got asses and la la sex. And Hot Atlanta, y'all, is one of the best, where they speak Southern slang and smoke la cess. And New York women are way too fresh. Too much on your mind, let me ease that stress. I wish you all were mine, it's so selfish. Maybe I'm feeling myself too much, I guess. But to my ladies all across the globe, in small towns that I don't even know, no, to all local international codes, whether you see me in streets or catch me at shows, I'm calling.
Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my Yeah, maybe I'm selfish. You're my lady.
ข้าวเมนูบ้านครัวนะครับ เมนู signature ของร้านเลย ข้าวบ้านครัวครับ น่ากินมากนะอีกอย่างหนึ่งของร้านก็คือเป็นลวกจิ้มเนื้อรูนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ นี่เลย ข้าวไข่ข้นต้มยำทะเลลาวา มาดูกันมาดูใกล้ๆครับ
มาเร็วมาเร็ว และเรายังมีเมนูทานเล่นนะครับ สำหรับคนรักสุขภาพน่าจะชอบนะครับ เมนูนี้สลัดผลไม้รวมกับกุ้งกรอบ นี่มาพร้อมน้ำสลัดข้นๆ เรามาลองชิมกัน อร่อยจริงๆครับ
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my
ร้านบ้านครัวนะครับตำแหน่งที่ตั้งนะครับอยู่หลังโรงเรียนยศครับหรือว่าเข้ามาทางเส้นหลังที่ว่าการอำเภอก็ได้นะครับ ของเรานะครับร้านเราเปิดทุกวันปิดวันเดียวก็คือวันพุธนะครับเวลาเปิดปิดก็คือ 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับก็อยากจะชวนนะครับ แวะเข้ามาทานอาหารกันได้นะครับร้านเราก็เป็นร้านฮาลาลนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการของรัฐนะครับทั้งเที่ยวด้วยกันแล้วก็คนละครึ่งนะครับก็สามารถใช้บริการที่ร้านได้ครับผมขอบคุณครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเมนูดีๆ จากบ้านครัวนะครับ สำหรับที่นี่นะครับบ้านครัวมีบริการฟู้ดแพนด้า
ชาวหาดใหญ่สามารถใช้บริการได้ หรือถ้ามาจากต่างพื้นที่หาร้านไม่เจออย่างไร ดูที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เป็นหลักนะครับ ร้านจะอยู่หลังที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ เข้ามาแวะเวียน
กันอุดหนุนเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ